กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม World of Demons นะครับ ก็เป็นเกมแนว Action Hack and Slash เลยครับผม แต่ว่ากราฟิกออกมาเหมือนกับเป็นศิลปะแขนงหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะครับ คือทำมาได้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะครับ แล้วก็ตามที่เห็นครับ เวลาเราสู้เราจะสู้กับพวกภูตผีปีศาจที่มีอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เวลาเราหลบอะครับ มันมีการกลิ้งหลบนะสามารถที่จะกลิ้งหลบได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากลิ้งหลบถูกจังหวะเนี่ย มันจะเป็นการ parry ครับ ก็คือจะเป็นการสวนการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมกดติดแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูกันละกันนะครับ การต่อสู้ก็ถามว่ายากไหม มันขึ้นอยู่กับความเก่งของเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill play ของเราเอง หรือแม้กระทั่งตัวของการอัปเกรดนะครับ ก็มีผลด้วยนะฮะ แล้วก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นครับ ด้านขวาล่าง นอกจากปุ่มโจมตีแล้วเนี่ย มันจะมีการใช้ skill ด้วยแบบนี้ครับ เห็นไหมก็คือใช้ภูตผีมาใช้ skill แบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ ซึ่งมันไม่ได้ใช้ได้แค่การกดอย่างเดียวนะครับ เวลาเราติดตั้งการ์ดมาเนี่ย เราจะติดตั้งมาได้สองใบนะครับ และถ้าเกิดว่าการ์ดที่เราเก็บตามฉากอ่ะเป็นการ์ดใบเดียวกัน เราสามารถสไลด์ได้แบบนี้เห็นไหมครับ มันขึ้นวงๆอยู่หมายความว่าเราสไลด์ได้ เพื่อให้เป็นการใช้ skill เนี่ยจะทำให้มันเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเอง ส่วนการ์ดที่อยู่ด้านขวาอันนี้ใช้ได้เลยโดยไม่มี cooldown แต่ว่าใช้แล้วมันจะหมดไปหมายความว่าท่านผู้ชมติด skill ได้สองอันนะครับ แล้วก็ไอ้พวก skill ที่เราเก็บตามฉากเนี่ยก็คือเก็บได้เรื่อยๆนะครับ เก็บได้ประมาณห้าหกชิ้นนะครับ ห้าหกชิ้น โอ้ อันนี้เป็นไฟ อันนี้เราต้องดับไฟก่อน นี่เดี๋ยวไปต่อได้ไม่งั้นเจ็บหนักครับผม ก็ตามสภาพครับ ก็อย่างที่เห็นคือเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ใครชอบแนว action แล้วก็มี Apple อยู่นะครับ เติม Apple Arcade ไว้ ก็ลองโหลดมาเล่นดูได้ครับ เพลินๆดีครับ โอ้โห โดนไปหนึ่งทีครับผม พยายามจะ parry ครับ แต่ว่าผมยังไม่คุ้นชินกับ monster ในเกมนี้ อันนี้เนี่ย parry ได้แล้วครับ กลิ้งหลบแล้วก็จะสวนแบบนี้เลยครับผม skill ไป เออ เรียบร้อยครับผม ส่วนเทคนิคการเล่นเพิ่มเติมนะครับ คือพยายามสู้กับศัตรูให้หมดนะครับ แล้วก็เก็บของให้หมด ถ้าเกิดเราดูที่แผนที่จะสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยมีการผ่านไปเรียบร้อยแล้วด่านนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องสู้กับศัตรูให้หมด เก็บหงเก็บหีบนะครับ แล้วก็หาพวกทางลัดอะไรไปต่อให้หมด มันถึงจะจบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเดิมทีตรงเนี้ยมันเดินไปไม่ได้ อันนี้เนี่ยมันเดินไปไม่ได้นะ มันจะมีเหมือนศาลเจ้าอยู่อะไรเงี้ย เดินเข้าไปใกล้ๆก็จะสามารถที่จะทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้ คือมันเป็นทางลับนั่นแหละครับ โอเค อ่ะลุยกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับ เลือดผมก็ลดมานิดนึงครับ เดี๋ยวไปฟันไหหน่อย ไหพวกนี้ก็ฟันได้นะ บางทีก็จะได้เลือดมาด้วยนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัว skill ก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันว่าจะได้อะไร โอเคครับ อันนี้เป็นแมวครับผม อันนี้เป็นแมวโบนัส มันไม่ค่อยโจมตีหรอกครับ คือเราโจมตีมันเพื่อเอาเงินอย่างเดียว นะ กราฟิกดูดีมากเลยนะ ลื่นไหลมากครับผม ทั้งนี้คืออยู่ที่มือถือด้วยนะ มือถือเราไหวแค่ไหนนะฮะ ก็จัดไปครับ ถ้ามือถือไม่ไหวอันนี้ก็ทำใจนิดนึงนะครับ โอเคโอ้ได้ตังค์เพียบเลยของอีกเพียบครับผม โอเคมอนตัวต่อไปมาแล้วครับดูซิมตัวอะไรยังคงเป็นพวกกัปปะอยู่นะครับ เอ้ยลอยขึ้นไปบนฟ้าโอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน นี่ parry พอดีเป๊ะครับผม stun ไปสิ parry ได้อีกรอบหนึ่งนี่แน่โดนใครวะเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ผมโดนเอง มันไปฮิวเนี่ยมันไปฮิว skill หน่อยดิเออ โอ้โหกดกิ้งไม่ทันครับแต่เวลาเราล้มเราก็กดกิ้งได้นะเพื่อที่จะดีดตัวเด้งกลับขึ้นมาได้นะครับเฮ้ยรอบนี้ศัตรูเยอะอะ เปลี่ยนการ์ดหน่อยดิเปลี่ยนไม่ได้ช่างมัน พอดีผมติดการ์ดไอ้ผีล่มมาไงยังไม่เจอผีล่มตอนนี้ เดี๋ยวใช้ผีล่มให้ดูยิงยิงยิง <laughs> เรียกผีล่มมาแล้วก็ยิงเป็นโหมด sniper ครับก็คือโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรจะโหดขนาดนั้นวะ มันตามแบบสุดล่าฟ้าเขียวเลย ใช้การ์ด skill ไปบ้างดีกว่า skill มีเยอะ เออแตก เออแล้วเวลาเราใช้ skill อ่ะ เราไม่ได้เป็นอมตะนะถ้าเกิดเราใช้ skill แล้วศัตรูสวนมาพอดีก็คือต้องกระโดดหลบด้วยนะครับกลิ้งหลบด้วยนะไม่งั้นเจ็บนะครับผมโดนอัดหงายเงิบมาหลายรอบแล้วคือเล่นแรกๆอาจจะรู้สึกยากครับแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มคุ้นชินเริ่มจับทางได้นะ ถามว่ายากขนาดไอ้พวก Dark Souls ไหมไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเกมมือถือทั่วไปที่แบบปล่อย auto โง่ๆก็ชนะอะไรเงี้ยนี่คือเกมนี้มันไม่มี auto ไงก็ต้องเล่นเองนะครับก็ใครชอบแนวนี้ก็ลองดูแล้วกันเนาะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ผีกงล้อโอเคแล้วดูดิว่ามันมีผีหลายตัวมากเลยนะเวลาเราเจอตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเปิดคัมภีร์เป็นสมุดภาพของมันขึ้นมานะฮะ โอ้ยหมุนกงล้อไฟเหรอนี่เอาผีล่มยิงมาดิ โดนมั่งมันอะโดนโดนอยู่โดนอยู่ แตกครับผมแตก เรียกคาไมทาจิมาช่วยครับโอ้ยเดี๋ยวผมโดนโดดทับ น้ำไปเออ เออเป็นไงล่ะ น้ำไปอีกทีดิ เอาโดนใครว่าน้ำไม่โดนใครเอ้ยใช้ผีล่มใช้ผีล่ม นี่แน่ <laughs> ไม่ใช่ผีล่มผีกงล้อเรียกผิดตัว คือเวลาเราฆ่าตัวอะไรมาเราจะได้วิญญาณตัวนั้นมาใช้ครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนเต็มๆเลยกดหลบไม่ทันติดไฟไหม้ต่างหากครับ เวลาล้มมันล้มนานเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเราดีดตัวขึ้นมาไม่ได้อะล้มอย่างนานเลย เฮ้ยเจอกล่องเก็บกล่องเลยนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอดักก่อนครับมี เอ็น พี ซี มาคุยผมขี้เกียจอ่านด้วยเออ เมื่อกี้เจอกล่องอยู่ข้างหลังนี่ไง อืมเก็บไว้ครับไว้ใช้ในการอัปเกรดต่อได้นะครับผมเนื้อเรื่องผม skip แล้วนะผมขี้เกียจอ่านครับผมเน้นเน้นมันไว้ก่อน ไป เอาผีกงล้อไปอัด เฮ้ยเยอะนี่หว่าถอยก่อน เยอะเยอะเยอะ ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน นี่แน่ อุ้ยโดนอยู่ดีว่ะ ไอผีกงล้อระวังมันโดดทับฟึบนี่ไงผมเคาน์เตอร์ได้เป็นไงล่ะ ไอ้นี่มันธาตุไฟนี่นะเจอธาตุน้ำหน่อยไหมล่ะลอยไปดิ นี่แน่ parry ได้ครับผม parry ไปอีกหนึ่งรอบเป็นไงล่ะพี่จับทางได้แล้วอ๋อยังไม่ตายเหรอนึกว่าตายแล้ว โอเคทุกการต่อสู้มีการประเมินตลอดนะว่าเออได้แรงอะไรนะครับ เฮ้ยเจอเครื่องผลิตพลังงานละมันจะเป็นคล้ายๆกับศาลเจ้าอ่ะอ๋อนี่ผีล่ม โคตรชอบ skill ของผีล่มเลยมันแรงมากเลยนะ skill ของผีล่มอ่ะแต่ว่าเราต้องเล็งและยิงให้โดนด้วยแต่ปกติมันจะเล็งให้อยู่แล้วนะเวลาเราใช้การ์ดผีล่มอ่ะเราก็กดกดที่ skill ผีล่มรัวๆเลยดูดิ ทีเดียวครึ่งหลอดอ่ะ แตกครับผมบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะหลบก่อน โอ้มีตีรอบตัว ใจเย็นโอ้มีปลาลูกไฟแล้วไงพี่ก็ปามาปากลับไม่โกงแตกไปดิ มีเล็งพื้นไปรอบนึงครับอ่อนให้มัน อุ้ยโอ้โหกิ้งไม่ทัน เรียบร้อย ผีล่มแล้วไงใครแคร์ โอเคมันยังมาคุยกับเราด้วยเออช่างมัน ผ่านไปอีกหนึ่ง step ครับผมนี่ไงศาลเจ้าที่ผมบอกมันจะผลิตไอ้ตัวนี้ออกมาเป็นระยะระยะโอ้มี frame rate ตกด้วย <laughs> เวรกรรมแล้วเอ้ยแล้วมันมีไอ้นี่ด้วยนะปริศนากลไกนะครับอันนี้เขาให้จุดไฟครับก็ใช้ตัวอะไรก็ได้ที่เป็นธาตุไฟอ่ะจุดไฟไป นี่ไงจุดไฟได้ละ มีปริศนาให้แก้ไขด้วยนะครับ เรียบร้อยได้ item เดี๋ยวไปตีบวกต่อได้ ฟันหีบฟันไหฟันกล่องก่อน เติมเลือดครับผมว่าจะถึงบอสแล้วครับ บอสก็ด่านแรกจะเป็นบอสงูครับงูยักษ์ นี่เป็นไง หลอนหลอนไปครับผม อ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันนะเร็วเหลือเกินอ๋อนี่ไงไงนูเรออนนะนะฮะ โอ้โหโหน่ากลัวน่ากลัว ดูพฤติกรรมก่อนดิ โอเค parry ได้ มาผีล่มมาช่วยหน่อยเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหางเต็มเต็มเหนียวไปเลยครับผม ตวัดใช่ไหมโอเค parry ได้แต่ฟันไม่โดนใครวะ ตวัดอุ้ย parry ได้อีกแล้วครับผม ผีล่มมาเร็วยิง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  อ้าวมัน stun ว่ะเพราะว่าตีมันจนไอ้นี่ไง เรียกว่าอะไรนะตีมันจนเกจสีขาวมันหมดอ่ะ ผีกงล้อไปผีกงล้อนี่ใช้ skill รัวๆเลย <laughs> ใช้ skill จนจะหมดอ่ะ เฮ้ยถอยถอยโอเคแต่รู้สึกว่าบริเวณฉากมันจะมีนี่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 ถ้าเกิดเลือดเราจะหมดก็มาเก็บไอ้พวกนี้ได้นะครับ เออมันมาละน่ากลัว มาใหม่มาใหม่ โอ้ยชึบเออ หลบเนี่ยมันห่างตวัดโอเค parry ไม่โดนอีกแล้ว parry ไปโดนใครวะถามจริง ยิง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 เอ้ยหลบ หลบไม่ทันครับแข็งเลย ใจเย็น อุ้ยโอ้โหนี่ parry ได้เอาไงล่ะเอาไงล่ะ กรีดทำไม parry ไปอีกหนึ่งที กรีดทำไมครับกรีดทำไม น้ำไปทีดิเออ เฮ้ยมันถอยมันถอยมันถอย อุ้ยโอ้โหโดนตวัดไปหนึ่งทีผีล่มมายิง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  เออ ไฟไหม้ไปเด้ กรีดทำไมอุ้ยหางหางหางอ๋อชนะก่อนครับผมเป็นไงครับบรรยากาศการต่อสู้กับบอสนะครับก็เรียกได้ว่าเพลินๆดีนะใครชอบแนว action hack and slash นะครับสู้กับผีญี่ปุ่นแล้วก็เกมนี้ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูระบบการเล่นของเกมนี้ต่อเลยกันละกันมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี skirmish นะครับ skirmish นี่ก็คือเวลาเราผ่านด่านไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปด่านต่อไปได้เลยหรือว่าเราจะลงด่านเดิมก็ได้ซ้ำนะครับหรือว่าเราจะไปสู้กับไอ้พวก monster หรือ mini boss เลยก็ได้ครับมันก็จะมีให้เราท้าทายสู้ด้วย คือไม่จำเป็นต้องเดินใน map กว้างๆแล้วไงก็คือลงไปสู้กับบอสพวกนี้ได้เลยแล้วก็จะมีภารกิจท้าทายให้เราทำเห็นไหมจัดการได้ภายในสามนาทีอะไรเงี้ยนะครับใช้ Yokai Art Yokai Art คือ skill นั่นแหละอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ทำ combo ให้ได้ยี่สิบ combo เห็นไหม ก็แนะนำว่าลองมาสู้ดูนะครับท้าทายแล้วก็เป็นการฝึกตัวเองไปด้วยภายในตัวนะครับ ส่วนเมนูที่สองนี้เป็นซามูไรครับก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มีคนเดียวนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะมีคนอื่นขึ้นมาด้วยและซามูไรเราครับดูด้านขวาสามารถที่จะเปลี่ยนอาวงอาวุธได้อาวุธเนี่ยมันก็ได้มาจากการเล่นนี่แหละครับเล่นไปเรื่อยๆผ่านดงผ่านด่านก็จะได้อาวุธมานะครับแล้วก็ตัวของการ์ดโยไคใช่ไหม Yokai Art นะครับก็แล้วแต่ความชอบกันละกันจะใช้อะไรในช่วงแรกผมก็ชอบผีล่มกับไอตัวกัปปะที่สุดแล้วเพราะกัปปะมันเสยให้ศัตรูลอยบนฟ้าได้ไงนะแล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ผีล่มก็อย่างที่เห็นนะยิงโคตรแรงเลย ส่วนต่อไปครับ enhance นะครับก็คือการตีบวกนั่นแหละก็มีทั้งการตีบวกตัว minions นะครับ minion ก็คือตัวของไอโยไคนั่นแหละเออพวกโยไคทั้งหลายแหละของเราอ่ะก็สามารถตีบวงตีบวกได้ครับอย่างเช่นผมชอบผีล่มมากๆก็ตีบวกได้ครับมันจะใช้ไอ้ผลึกก้อนม่วงๆก็ได้จากการลงไปเล่นนั่นแหละหรือแม้กระทั่งบางทีเวลาเรา ลงไปแล้วเราได้เจ้าการ์ดตัวนี้มาเพิ่มมันก็จะสลายกลายเป็นเศษสีม่วงๆนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดใช้ตัวไหนบ่อยๆก็มาอัปเกรดด้วยกันละกันรวมไปถึงอาวุธครับอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมก็จะใช้แร่นะครับที่ได้จากการลง dungeon นั่นแหละครับการตีหงตีหายตีกล่องก็มีโอกาสได้ตัวของแร่เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนหน้าต่อไป trophy นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพวก achievement นั่นเองครับทำอะไรผ่านก็มารับรางวัลได้ตรงนี้ครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกการตั้งค่าต่างๆนะครับ ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าภาษา แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับ ไม่มีนะ ภาษาอื่นก็มีเยอะแยะเลยแต่ภาษาไทยไม่มีครับผม ส่วนกราฟิกอย่างที่เห็นแค่ medium เท่านั้นครับ เพราะว่าผมเปิด high แล้วมือถือผมร้อนๆนิดนึงอ่ะ อันนี้คือ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ก็เปิดแค่ medium ก็ตามที่เห็นคือภาพมันสวยมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันต่อไปคือจะเป็นตัว Battle ครับ คือต้องบอกว่าไงดีไอตัวปุ่มต่างๆอ่ะ เออ มันจะเอาขนาดใหญ่ขนาดกลางอันนี้ก็แล้วแต่เรามันปรับได้ แต่ว่ามันไม่สามารถ config ได้นะครับว่าปุ่มไหนจะอยู่ตรงไหนมันทำไม่ได้ทำได้แค่แบบว่าความกว้างของตัวปุ่มเท่านั้นเองอะไรเงี้ย ความใหญ่ของตัวปุ่ม ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรละ เรื่องเกี่ยวกับทรงเกี่ยวกับเสียงอะไรแบบนี้ครับ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆดีนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็จัดไปได้เลยครับ เฉพาะ Apple Arcade นะครับในตอนนี้